คุณหมอ คุณหมออยู่อยู่บ่ คุณหมอ
หมอครับหมอ นี่เป็นเสือแกล้งบ่ครับหมอ
หมอถามแน่นี่ไอ้เสื้อนี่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 เสื้อเบอร์ยี่สิบเก้านี่มันเสื้อแก๊งไผอยู่บ่เนี่ย
ใช่ครับเสื้อแก๊งสมิธครับ
กูว่าแล้วกูเสียเงินฟรีเห็นบ่
มึงไปซื้อซื้อเสือใหม่เลยมึงไปซื้อเสือยังมาเนี่ยเอ
มาสีแม่มึงเอ้ย
้ ย
กูซื้อมาผิดโต
อ๋อ อันนี้อันนี้ห้ามขับนะคะเมาห้ามซ้อนท้ายด้วยระวังนะคะ
อ่ะ ผมคอยจะไปนอนโรงพยาบาลวะสะ
อ๋อ
เอ
โอเคค่ะ
ครับ
้ย
เชิญเชิญเลยค่ะข้างในมีเตียงว่างนอนสักสองสามชั่วโมงให้ส่างเมาก็ดีนะ
เออบ่บ่เหิงครับบ่เหิง
อัน อัน อันก่อนมึงสินอนน่ะพากูไปเบิ่งเสื้อก่อน
ฮะ
กูซื้อมาผิดโตมาสีแม่มึงเอ้ย
สิภาพกูไปว่าไหนเบิ่งสภาพกูดูดิโอ้ย
เออ
ขับนะ
ไปเดี๋ยวกูสิขับรถให้เด้อไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปนำกันเดี๋ยวกูสิขับรถให้เดี๋ยวไปเบิ่งเสื้อนำกูก่อน
ไปบ่ได้ดิหมอไม่ไป จูงมือกูไปแม่จูงมือกูไปเนี่ย จูงมือกูไปเนี่ย
กูซื้อเสื้อมาผิดนี่มึงเข้าใจอยู่บ่
เออรถที่ตามกูจูงมือกูไปเนี่ยเพื่อน
มึงท่าอยู่นี่เดี๋ยวกูเอารถมารับ มึงท่าอยู่นี่ล่ะ
โอเคโอเค
เออ มายัง
อ๋อ
มีหยัง
อยู่ไสอยู่ไส
นี่ล่ะนี่อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะเด้อ มารอเลยอีโคโดมิเนี่ย
โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลมาเนี่ย
เออเออสิไปละนี่เด้อกำลังสิไปรับเด้อรอข้าวก่อน
เปล่ามาเปล่ามาอยู่โรงพยาบาลเนี่ยนะโรงพยาบาลเนี่ย
เออสิฟ้าวไปดอกนะ
เอ้ยถ่ายอยู่นี่เด้อเปล่ามาเปล่ามา
เออทาอยู่นั่นล่ะ จีบหมอทานั่นล่ะ
เอ้ยจีบหมอเนี่ยได้หมอมีผัวไปแล้ว
มีแม่งบ่ผัวเขาบ่ได้มานั่งเฝ้านำ
ยืนข้างแล้ว
นั่นล่ะอย่าลืมเด้
ถือไม่ได้ได
นั่นล่ะจีบหมอรอสิฮอดแล้วเนี่ยแป๊บนึงกำลังสิขายของนะ
บ่บ่บ่ถ่ายยืนถ่ายซื่อๆดีกว่าแค่นี้แหละแค่นี้แหละ
อ่าได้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 อ่าสิฟ้าวไปแล้วเนี่ยอ่ะไปละพอละ ไปละเนี่ยสิ ได้เวลาแล้ว ได้เวลาข้าวแล้ว หมดเวลาแล้ว ขายของละเงินบ่สำคัญตอนนี้ ไปเบิกรถแล้วกู จวด ยกมือขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ว่าซานนะ
สวัสดีค่ะ ไม่ ไม่เป็นไรค่ะ
อะ แล้วอยู่ม่อนใดนะ
ฮัลโหล
บ่อนใดเดี๋ยวนี้
อยู่ไสอยู่โรงบาลน่ะย่างเซอยู่แถวแถวอยู่เนี่ย
เฮ็ดหยังอยู่น่ะ
อยู่ไสอะ
สิฮอดแล้ว ก็บอกว่าสิฮอดโรงบาลแล้วเดี๋ยวนี้กำลังจอดท่าไฟแดงอยู่นี่
ไส อยู่อยู่หม้อง อยู่หม้องใดนี่สิล้มเลยเดะนี่
นี่สิเลี้ยวเข้าโรงบาลแล้วเดี๋ยวนี้ แป๊บหนึ่ง จำปั๊ม
ไสวะ
ปั๊มเมื่อวานได้อยู่บ่ จำปั๊มเมื่อวานได้อยู่บ่
เอ้ยอยู่ปั๊มน้ำมันบ่
เออ นั่นล่ะน่ะ ปั๊มนั่นล่ะ กำลังสิฮอดแล้วเนี่ย
เออฟ้าวมาฟ้าวมารถสิตำแล้วย่างขวบทางมากี้เนี่ย
แม่นหยังนี่ สิตำหยังเดี๋ยวนี้ เมาบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ยเนาะ
เนาะถึกไปสองสามป๋องเลยดิ
ป๋องหยังเดี๋ยวนี้ ไผให้กินเดี๋ยวนี้ โอ้ย บักห่านี่เมาก็บ่รู้เรื่องเนาะ
เอ้ ยมีหม้องมีหม้องนอนเนาะก็กินแล้วเนาะ
อ้าว มึงก็นอนหน้าโรงบาลนั่นล่ะ คันมึงบ่มีหม้องนอนก็ดาย
เออเออ
แป๊บหนึ่งเด้อ
อ่างสิลงเลยเร็วฟ้าวมาฟ้าวมา
หาโรงบาลบ่เจอแม่เอ้ย หลงทางเด้หม้องนี้ ตอนนี้ โรงบาลอยู่ไสวะ
เออ
อา เจอแล้ว เจอแล้ว เออ ฮอดแล้วเนี่ย ฮอดแล้ว
เออเออแค่นี้แหละหม้องท่าเจ้า
เออ วางวางสายเลย วางสาย ห่าขวบมึงเอ้ย
เฮ้ยอยู่ดีอยู่ดี
อยู่ไสอะ มึงเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
เฮ้ ย
มึงเมาหยัง
เมาเนาะ
มึงรู้บ่กูไปหาเงินซื้อเสื้อมาใหม่เนี่ย
โอ้ยหาได้จักบาทมาแบ่งดู
แม่งแฮงว่ะ หมดค่าแต่งตัวก็เกือบหมื่นแล้วนี่
กินเหล้าไปแล้วกินเหล้าไปแล้วเงินน่ะ
ยังสงสัยอยู่เลยนี่ว่าเสื้อที่กูซื้อมานี่มันเสื้อของกลุ่มผู้ใดอยู่บ่เนี่ย
เสื้อแก๊งหรือเปล่าไปถามหมอดู
เบิ่งดูนี่ บ่รู้เดะเดี๋ยวนี้ มาถามให้ดูนี่
มึงไปถามดู
บ่รู้เลย ไสหมออยู่ไสเดี๋ยวนี้
เอ้ยไปถาม
คุณหมอ คุณหมออยู่อยู่บ่ คุณหมอ
หมอครับหมอนี่แม่นเสื้อแก๊งบ่ครับหมอ
หมอถามแหน่นี่ไอ้เสื้อนี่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 เสื้อเบอร์ยี่สิบเก้านี่มันเสื้อแก๊งไผบ่เนี่ย
ใช่ครับเสื้อแก๊งสมิธครับ
กูว่าแล้วกูเสียเงินฟรีเห็นบ่
มึงไปซื้อซื้อเสื้อใหม่เลยมึงไปซื้อเสื้อหยังมาเนี่ยเอ้
มาสีแม่มึงเอ้ย
ย
กูซื้อมาผิดตัว
อ๋อ อันนี้อันนี้ห้ามขับนะคะเมาห้ามซ้อนท้ายด้วยระวังนะคะ
อ่ะ ผมข้อยสิไปนอนโรงบาลว่าซะ
อ๋อ
เอ
โอเคค่ะ
ครับ
้ย
เชิญเชิญเลยค่ะข้างในมีเตียงว่างนอนสักสองสามชั่วโมงให้ส่างเมาก็ดีนะ
เออบ่บ่เหิงครับบ่เหิง
อัน อัน อันก่อนมึงสินอนน่ะพากูไปเบิ่งเสื้อก่อน
ฮะ
กูซื้อมาผิดตัวมาสีแม่มึงเอ้ย
สิพาไปไหนเบิ่งสภาพกูดูดิโอ้ย
เมาห้ามขับนะ
เออ
ไปเดี๋ยวกูสิขับรถให้เด้อไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปนำกันเดี๋ยวกูสิขับรถให้เดี๋ยวไปเบิ่งเสื้อนำกูก่อน
ไปบ่ได้เด้หมอไม่ไป จูงมือกูไปแม่จูงมือกูไปเนี่ยจูงมือกูไปเนี่ย
กูซื้อเสื้อมาผิดนี่มึงเข้าใจอยู่บ่
เออรถที่ตามกูจูงมือกูไปเนี่ยเพื่อน
มึงท่าอยู่นี่เดี๋ยวกูเอารถมารับ มึงท่าอยู่นี่ล่ะ
โอเคโอเค
เออ
ว้าวเด้
พากจอมึง
อ
เอ้ามันไปไสล่ะบักห่านี่
พาไปเจอครับพาไปเจอ
มาขึ้นรถบักห่าขัวมึง
กำลังย่างอยู่ตาได้ไหมล่ะเออเออติดติด
เออเออ กูท่ามึงอยู่เนี่ย ฟ้าวดูล่ะ กูสิไปซื้อเสื้อก่อน
ไปไป
เฮ็ดแม่งนี่ โอ้ย เสียเวลาเดะนี่ มึงเห็นอยู่บ่หมอ
เคสิบสี่
กั้น
เอา
เส้น
ขำอยู่น่ะ
น้อยเลยเฮ้ยมันมอไซค์หลบอยู่วะ
จักแหล้วมอไซค์ไผก็บ่รู้เดะนี่ ลงรถน่ะ
บ่รู้ดิมอไซค์ไผ
จักว่ะ ลักไปขายอยู่บ่
เอ้ ยเราไปขายได้บ่ล่ะ
บ่รู้แหล้ว โอ้ ขอทางหน่อยครับสิเข้าร้าน เบิ่งดูเสื้อมันมีตัวใดงามงามแหน่วะแม่งบ่น่าเลยกูซื้อมาผิดเดี๋ยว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 เสื้อหยังเมื่อกี้นี่
ก็ไปถึงโจแกล้งอีก
ยังโสดว่ะ เอาตัวนี้บ่
เอ้ ยแล้วแต่มักเลยเพื่อน
เออ นี่ล่ะนี่ล่ะ เดี๋ยวได้เบิ่งกางเกงก่อนนะ
เอ้ยรถสิลบรถสิลบมึงไป
รถ เออลืมลืมลืมแป๊บนึง
ล็อกรถกูบอก
เล่น
ตายมึงตายตายตาย
อ้า
ตอนนี้ได้เข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะคะ
ตายแล้ว
เรียบร้อยรถกู
เชิญ player ทุกท่านสามารถจอดรถเรี่ยราดได้เลยค่ะ
โอ้ยจ้างไปหาหมอมาอีกแล้วมึงนี่
เบิดแล้ว โอ้ เมื่อยเดะบัดนี้
ไอ้ครับไอ้ไอ้ว่างไหมไอ้เอาเล่ามาตอบไหม
อยู่อยู่บ่ ฮัลโหล
ไอ้
บักหำ
ไอ้มาอยู่บ่
หำ อยู่อยู่บ่นี่
ว่าไงครับว่าไงว่าไง
ไอ้ไอ้
ไปส่งแหน่ได้บ่อยู่โรงบาลเนี่ย
ไอ้ พาไปพารถเนี่ย
รถเหี่ยล่ะเมื่อกี้นี่ ลืมคาวว่ะ
อะไรนะครับ
รถ รถลุงเหี่ยนี่ เมื่อกี้นี่เห็นอยู่บ่เออ
อ๋อ รถหายโอเคครับ
แม่น
อุ้มขึ้นมาเลยครับอุ้มขึ้นมาเดี๋ยวไปส่ง
อุ้มลุงแหน่เอ้ย อุ้มลุงแหน่
อุ้มอีกแล้วโอ้ย
ลุงแก่แล้วก็อุ้มได้กว่าล่ะ
บ่อุ้มบ่อุ้มนะ
โอ้ย บ่อุ้มแม่มึงหยังเอ้ย กูเลี้ยงมึงตั้งแต่น้อยบักห่านี่
ขี่หลังเอา เอา
เอ้าประตูผมหลุดเลยเนี่ย
ประตูก็หลุดโอ้ยเนาะ ขี่รถก็ได้เจ้าฟ้าวโพด
โอ้เจ้าก็ฟ้าวโพดนะไอ้
เสียงหยังก๊องแก๊งก๊องแก๊งนี่ ไผมาเลี้ยงควายแถวนี้เอ้ย
โอ้รถเขาติดมากระดิ่งมองท้ายรถเด้รถที่เวตี้แหม
แม่นบ่เอ้า กูนึกว่าเขาเลี้ยงควายแถวนี้
ขอบใจหลายไว้เจอกันพ้อกันใหม่ครับอ้าย
เรียบร้อยแล้วทีนี้กูสิเฮ็ดแนวใดล่ะรถกูเหี่ยล่ะ
ฟ้าวเด้
ไสบักห่าน่ะมันมายังเดี๋ยวนี้โทรนำก็บ่ได้เดะนี่
มันตลาดเอาพาวอยู่พี่พาวอยู่พี่
มันอยู่อยู่ ฮะเอ้ย โอ้ยเนาะ พราวอยู่ไสพราวอยู่ไส
เอาพาวอยู่ไส
เออพราวอยู่ไส คุณหมอ พาวอยู่ไสครับ พาวรถ
หมอครับหมอฉีดยาเลยครับหมอ
ข้าวข้าว
อะไรนะครับ
เข็มใหญ่ครับเข็มใหญ่
รถผมเหี่ยครับเมื่อกี้นี้
ข้าว
รถอะไรนะคะเออเออครับครับเข็มใหญ่โอเค
เข็มใหญ่ เข็มใหญ่ ครับ
รถผมเหี่ยครับ
นี่นี่
พาวอยู่ไสครับ
คุณขยับออกหน่อยครับเดี๋ยวยาเข้า
ค่ะ ข้าวอยู่ตรงนู้
อะไรนะครับหมอ
น
ตรง ตรงนู้นนี่วังใดครับเนี่ย
ตาม
ตรงตรงนู้นค่ะตามหมอผู้ชายนั่นไปค่ะเขาวิ่งไปแล้วหนูเห็นไหมน่ะ
อืม คนใดครับ
ย่างไปค่ะย่างไปย่างไปโอเคย่าง
นะครับ
คน
มาเลย
คน คนนั้นน่ะบ่ คนนั้นน่ะบ่น่ะ คนนั้นบ่
โอ้ ยบักหัวม่วง
แมนแมนจ้าแมน
อ๋อ
อยู่พุ่นอยู่พุ่นกูพอแล้วเพื่อน
อยู่ อยู่ไสเดี๋ยวนี้
ไปไปไปตามมาตามมา
อ้าวสิแล่นตามมึงนะ บ่น่าเลย
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ่ะอยู่นี่เนาะ โอ้ ปาดว่ะ เบิดคำสิเว้าเลยว่าพาวสองพัน
เปล่าเนี่ยผู้สาวถาเปล่าเนี่ย
อ้า เอารถออกมาแล้วเออ
รถก็มีคันเดียวเฮ็ดเรื่องลีลาอยู่
อ่ะบ่ให้เขาออกไปก่อนนั่นน่ะ
พี่หนูจะชนพี่นะเนี่ย
อ่ะโทรออกก่อนก็ได้ อ่ะไปเลยอีหล่าเอ้ย ไปก่อนโลด
ซื้อนี่ ใครบ้าง
โอ้ยเหยียบตีนลุงเอ้ย <laughs>
พี่นะคะพี่
โอ้ย
รถรถเสียงดังโพดบ่ได้ยินดอก
<laughs>
พี่บูลลี่รถหนูเหรอ
รถเสียงดังโพดบ่ได้ยินบ่ได้ยิน
หูหนูหูลุงบ่ดีนะ เข้าใจอยู่บ่ รถมันเสียงดังนะ เข้าใจอยู่บ่
อ๋อ
เจ้าเจ้าไปไสกันเนี่ย
ไปริมเลครับไปด้วยไหม
วะ
อิหยังนะ
เขาบอกเขาบอกว่าเขาสิไปริมเล
ไปริมเลครับไปด้วยกันไหม
เข้าใจอยู่บ่ สิไปอยู่บ่
อ๋อริมเล่บ่
เออ
ไปเฮารถตัวแรกเฮาออกมาตัวแรกเฮาน่ะ
ตัวแรกเฮาพู้นล่ะอยู่นั่นน่ะน่ะ อยู่ในกะลาดแล้วน่ะ
เอาคือไปกะลาดแล้ว
มันไปพู้น อ่ะเดี๋ยวท่าจักคราวหนู เอารถออกมาก่อน ท่าจักคราวก่อนแป๊บนึงเด้อ ขึ้นรถมา ขึ้นรถมา มาขึ้นรถมา
เดี๋ยว
นี่แหละตัวแรงเนี่ย
นี่ มันต้องคันนี้
ขึ้นรถมา ขึ้นรถมา นำเลยหนู
ไปไป
นำเลยนำเลย
ไปก่อนเลยครับไปก่อนเลยครับนำเลยครับ
โอเคพี่ตาม
<laughs> อยู่ๆก็เนี่ยเนาะได้เที่ยวเนาะบัดนี้
พี่ขอ
อ่ะอ่ะอ่ะ นำเลย นำเลย
ไปก่อนเลยครับเดี๋ยวขี่ตามไป
ใช่หนูกลัวพี่นะเนี่ย รถหนูอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงตามไปบ่ต้องย้านดอกไปเลยนำนำเบิ่งสิสิขี่นำให้เบิ่งนี่ถ้าเบิ่งเด้อ
ฮะ โอ้โห
โอ้เขาทิ้งเราเป็นขี้เลยเว้ยอ่ะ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 
เออเออเสียรักเสียรัก
อ่ะนั่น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 น่ะน่ะน่ะว่าแล้ว
ทางดีเลยทางดีเลยทางดีเลยกว่าตรงไปก่อนเลยตรงไปก่อนเลย
ว่าแล้วนะโอ้ยนี่ล่ะแม่นอยู่บ่หม้องนี่ล่ะเก็บรถนี่บ่แม่นบ่
แม่นบ่ล่ะ
แม่นบ่เก็บรถหว่างนี้แม่นบ่
แม่นหม้องเก็บบ่ล่ะ แม่นอยู่บ่บ่แม่นมะ
อ่ะแม่นแม่นอ่ะแม่นแม่นเออแม่น
เอออ๋อเราถึงต่ำเนี่ย
จักแหล้วเนาะบ่รู้เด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 ้
โอเคพี่ชายพี่เป็นคนจังหวัดไหนเนี่ย
ว่าไงนะหนูว่าอะไรนะ
จังหวัดอุบลหรือเปล่าจังหวัดอุบลหรือเปล่าเนี่ย
บ่แม่นเด้เหนืออุบลเด้นี่
โอเคโอเค
เฮ้ยผมเป็นคนใต้ครับคนใต้ใต้กบใต้เขียดแถวบ้าน
คน
โอ้ยพี่ฮารุ
ไต่กบไต่เขียดเนาะเออเขาก็คือเว้าคือมึงอะล่ะแม่นความมึงอยู่เมื่อกี้นี่
มารุพี่พี่ฮารุสนใจไปกบ
ค่ะ
อิหยังนะเว้าใหม่ดู
ไปกบอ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 บ
เป็นคนใต้ครับคนใต้ใต้กบใต้เขียดแถวบ้านไหมครับ
มีอึ่งไข่นะ
ไปกลับเนาะ
อึ่งไข่ไหม
เฮ้ยอึ่งไข่หลายครับหลายอยู่หน้า
อึ่งไข่อยากกินอึ่งไข่อยากกินอึ่งไข่ครับ
แอน อยากกินอึ่งไข่บ่ครับผมเฮ็ด
มันได้ไปเหรอ
เฮ็ดกินบ่เป็นแต่หากินเป็นอยู่ครับ
พี่เขาถามว่ามันอร่อยไหม
มันๆครับมันๆ
มันมัน
แม่นครับแม่น
มันตับมันตับเลยบ่เนาะ
มันๆนัวๆแหม
คือเป็นตาแซบนะครับ
คาเวียร์คาเวียร์คาเวียร์อีสาน
อ๋อคิดฮอดแล้วคาเวียร์ไอ้ไข่ปลาน่ะบ่คือคือกันเลยบ่นัวๆน่ะบ่บ่ไข่อึ่งกับไข่คาเวียร์มันคือกันเลยแม่นบ่
ไข่อึ่ง แม่นคาเวียร์อีสานเขาฮ้อง
อ๋อบ่โอ้ยสุดยอดกูก็บ่เคยกินดอก
นี่มาด้วยกันหรือเปล่าครับเนี่ย
แม่นแม่น
แม่นครับแม่นครับ
นี่ล่ะหลานลุงอันนี้มันมักกินไอ้นี่ล่ะไข่กบไข่อึ่งอะ
คนบ้านเดียวกัน
คนละบ้านครับคนละบ้าน
คนบ้านเดียวกันเขาบอก
โอเค
มันอยู่บ้านเหนือมันอยู่บ้านใต้ครับ
กัน ต้องเข้าใจ
อ้ายอ้ายอ้าย
ว่าจั่งใดครับ
รู้ว่าไม่ใช่รู้ว่า
จำกันได้บ่นี่
จำได้
ใช่ไม่
บักระเบิดบักเขียบน่ะบ่
เอ้ยจำ
ใช่
แม่นได้ดอกไม้
ว้ายบักเขียบ
เด้นี่
เป็นเรื่องเป็น
ฟังหูเรื่องก็พอ
โอเค
บักหำอยู่ไสนี่บักหำ
ฮัลโหล
ม่วนกูติอยู่ทาง
ผมอยู่
ฮ่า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 ปากคำ
มาพี่มามาหม้อง่เดิมพี่มื้อวานที่มึงพากูมาน่ะริม
ผมอยู
ริมเลริม
เลน่ะมาเร็ว
ริมทะร
เล
บักิหำ
มทะเลบ่
แม่นแม่นฟ้าวเลยลุงลุงเปลี่ยนชุดแล้วเด้อลุงใส่เสื้อคำว่าไอ้อะหยังนะยังโสดเนี่ยเออ
ริมทะเลบ่ ฮะ ริมริมทะเลบ่
แม่นแม่นมาเลยมาโลดฟ้าวเลยฟ้าวฟ้าว ฟ้าวเด้อ อ่า มันมาแล้ว
ว้ายมันมามันมาแนวใดมันมาแนวใด
มันบอกมันกำลังขี่รถมาเว้ย
โอ้ยลีลาอยู่โธ่
เออ
โอ้โธ่
เอาหยังน่ะ เขาเขาเตะบอลเป็นนำบ่น่ะ
โธ่
โอ้
โอ้เอาเรื่องเอาเรื่องโธ่
โอ้ โอ้
สาวนี่เก่งนะวะ
ลุงก็
โธ
ลุงก็เก่งคือ
่
พี่ชมหนูมั่งดิ
กันนี่
เก่งโพดไม่หยังอ่ะนะอันนั้นคือหยังอ่ะ
นี่นี่ สิตีบักห่านี่ล่ะ
สเต็ปผ้าร้อนผ้าร้อน
รำมวยท่าแล้วนี่
ผ้าร้อนไง
ร้อนอะไร
ไม่รู้อะ
ร้อนแรงอะ มึงเข้าใจอยู่บ่เขาทำตัวเป็นร้อนแรงอะ
ร้อนแดดร้อนแดด นู่นพระอาทิตย์อาทิตย์อยู่บนหัวนู่น
ไม่เห็น เลยอ๋อเห็นแล้ว
เอานิ่งเลยบัดนี้บ่มีหยังเฮ็ดแล้วว่ายน้ำเล่นซะบ่ร้อนๆแหม
บ่มีหยัง
มามาแถวจกไม้
แม่นโอ้บ่ได้ ลุงว่ายน้ำบ่เป็น อย่าพาลุงไปเฮ็ดเถาะ
โอ้ยเฒ่าสิลงโลงว่ายน้ำบ่เป็น
พี่เขาพูดอะไรวะ
โอ้ย
อะไรเท่าจะลงลงเท่าจะลง
ถ้าสิลงลงนี่แปลว่า
อ่ะถ้าเดี๋ยวลุงสิแปลให้ฟังเด้อแปลเป็นกลางนะทีนี้นะ
แก่จนจะลงลง
ลุงสิเว้าเป็นกลางเด้อบัดนี้
ใช่ ภาษาอีสานวันละคำหน่อยพี่คำไหนวันละคำ
ลุงสิบอกว่าที่มันบอกว่าไอ้แก่สิลงโลงแล้วก็คือ
เฒ่าเฒ่าเฒ่าสิลงโลงแล้ว
เฒ่าเออเฒ่าสิลงโลงแล้วก็คือแก่สิตายแล้ว
โอ้
เข้าใจอยู่บ่
ยอย่าแย่งกันเว้าอย่าแย่งกันเว้าเว้าทีละคน
อ่า
แม่น แก่สิตายแล้วนะ เฒ่าสิลงโลงนะ เข้าใจอยู่บ่บัดนี้
อืมเข้าใจอยู่
แบบว่าแก่จนจะตายแล้วอะครับ
อ่าล่ะ บักใดโทรมาอีกแล้วบัดนี้
เข้าใจอยู่ครับเข้าใจอยู่
ฮัลโหลโอเปอเรเตอร์ ฝากข้อความไว้ได้เด้อ
<laughs>
อ้าว
อุ้ยสิไปรอกินเงินเขาเด้
ลุงอยู่
มาเด้ออยู่
อ
ไสนี่
ไสนี่ มึงหันเดี๋ยวหันซ้ายนี่
ริมทะเล
มึงหันซ้าย กูบอกอยู่ว่ากูใส่เสื้อยังโสดนี่ มึงเห็นอยู่บ่
ที่ไหน
อะไรนะ
บอก
เด
เออในออส
เด
เฮ้ย
ต้น
จำได้เหรอวะ
โอ้ย
ใช่ใช่
ต้น
โอ้ย
ผู้สาวอยากคุยนำนู่นน่ะ
เสื้อนี่
ผู้สาวอยากคุยนำน่ะ
ตาเปลี่ยนนำเถอะวะ
นู่นน่ะผู้สาวแล่นไปแล้วนะอยากคุยนำนะ
สาวแล่นหนีแล้ว
ไม่อย่างนะ
จบแล้ว ผู้สาวแล่นหนีมึงแล้ว
โอ้ยรถแรงเหลือเกินสิไปลี้อยู่ไสดีวะ
จักแล้วนี่
ลักไล่เว้ย
ไปไปเนี่ย พามันไปนำผู้สาวก่อนนะ ผู้สาวมันน่ะนะ ไปนะ สองคนมันน่ะ ไปนะ
คุยกันอยู่เขาคุยกันอยู่
เอาบ่ อ้าวเขาคุยกันก็ปล่อยเขาคุยแล้วเดี๋ยวสิเว้าหยังให้ฟังบัดนี้ เอาแล้ว
เจ้า เจ้าเจ้า
เอาแล้วสิลำแล้วเด้อบัดนี้ ลำแล้วเด้อ
ท่าไหนอะพี่
นี่แหละเนี่ย
ท่าเท่าไหร่
ม่วน อิหยังนี่แดนเนี่ยสิบ
ท่าไหนวะ
สิบสิบ
ไอ้มิฮารุเอาหน่อยท่าสิบ
เจ้า เจ้า
เจ้านี่ละลำนี่ละ
เจ้าเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ม่วนคักแล้วนะนะ
เล่นด้วยกันไหมครับท่าสิบท่าสิบ
ม่วนเลยเพลง อิหยังเนี่ย
ค่อยรุด
ผมมีร่มผมมีโฮมผมมีโฮมลบน้ำแน่
มีมี umbrella umbrella
บอผมมีโฮมผมมีโฮมลบน้ำแน่
อยู่ในกระเป๋า
พี่เขาพูดอีสานไม่เป็นเว้ย
บ่มีในกระเป๋าบ่มี umbrella ตอนนี้ใดได้เอ็ม umbrella
มีโฮมผมมีโฮมลบน้ำแน่ลบน้ำแน่ผมมีโฮม
กระเป๋าใดเดี๋ยวนี้ umbrella เนี่ย
umbrella เลยครับ
อัมพวาได้ปะ
อ่าเดี๋ยวนี่อ่าจกเบิ่งละถือละได้ลาบูบู
ในกระเป๋า
เอาเอาเอา
นอนน้ำนอนน้ำนอนน้ำเหมือนควาย
เรียบร้อยแล้วนี่น้ำท่วมปอดนะครับ
เอาแล้วน้ำท่วมก็เอาเตาออกมาแล่นแล้วบัดนี้
ใช่ถ้ามันมีอึ่งเราจะขี่อึ่ง
เฮ้ยมาหาอึ่งให้เขาดูน่ะเขาอยากสิขี้อึ่งว่ะ
ได้ไหนเก็บรถเหรอวะเอาเก็บรถเหรอเนาะ
<laughs>
รถไปกัดอึ้งด้วยนะนี่
ตอนไหนอะ
เออเดี๋ยวฝนตกนี่ไปกาดอึ่ง
โต๊ะนี่การอึ้งดูอึ้งออก
ไปเองไปเอง
วางไม่ได้
ไม่ได้
มันอยู่ไหนวะ
นี่ไปใต้อึ่งไม่ได้หรอ
มีทางขวาดิมีทางขวา
ไปการอึ้ง
มันอร่อยหรอ
ใช่
มันมันมีไฟฉาย
ไม่เป็นไรเปลี่ยนนิดเดียว
เป็นไปได้จริง
ไม่
ห้ามกูเห็นอย่างบักฮาซึ่งมันเวียกเหรอ
ของแซ่บดิมันมันมันนัว
แต่น่าจะซดน้ำได้อยู่
ไม่ต้องกินไข่มันเท่านั้น
กินได้สิ
ไข่อะไรนะไข่ปลาไข่ปลาดอลลี่
ไข่ปลาดอลลี่
ใช่
มันน่าทาน
เอ้ลุงอยากกินทุเรียนวะสู
ปิดสี่ทุ่ม
มีอยู่บ่ทุเรียนเนี่ย
ข้างหลัง
นี่จะเข้ามาหาผู้ชาย
ฮะ
อิหยังก็ได้นะลุงได้ยินว่าหยังนะสิเข้ามาหาผู้ชายบ่
ไม่ใช่ ลูกชายขับ
สูสูมีคนตีกันสู
ใสใสใสสิเบิ่งใดใด
เขาหยอกกันครับเขาหยอกกัน
ใดอยู่ใส
เรียบร้อย
เป็นแค่การหยอกเล่น
แม่นบ่
รับแล้วรับแล้ว
แม่นครับเขาเขาหยอกกัน
ว่าแล้ว
รับแล้วสู
อีหลีป่ะครับอีหลีอีหลีป่ะครับ
เมามัดนี่นะ
อะไรอะ
มัดหยัง
มั
มัดกะเพราบ่
จีออนได้ยินมาพูดไหมโอเค อันนี้มันเสียงดัง ไป แยกไม่ออกว่าสิ
เอาได้เฮา
นี่ล่ะไอ้บักหำมันสิเข้ามาหาเงินวะ
อีกสามนาทีจะทำการ
จะเข้ามาอยู่บ่
รบกวนคุณลูก
บ่ กูว่าสิพักผ่อนก่อนบักหำน่ะมันสิมาหาเงินซื้อลาบูบูมันน่ะ
แม่นแม่น
เขามาเล่นจักคราวจักครึ่งชั่วโมง